ภาชนะใส่น้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดจะส่งผลเสียอย่างไรบ้างกับเครื่องยนต์ ส่วนอาการที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น เครื่องยนต์เร่งสะดุด เครื่องยนต์มีควันขาว และอาจจะส่งผลทำให้เครื่องยนต์ไม่มีกำลังในที่สุดได้นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเบิร์ตสรายุทธกับรายการคู่หูดูแลรถ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาคลายข้อสงสัยในเรื่องภาชนะใส่น้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดจะส่งผลเสียอย่างไรบ้างกับเครื่องยนต์ สาเหตุที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. น้ำที่ปนเปื้อนมากับน้ำมันเชื้อเพลิง และ 2. สารเคมีที่ปนเปื้อนมากับน้ำมันเชื้อเพลิง กรณีที่มีน้ำและสารเคมีปนเปื้อนกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็อาจจะส่งผลทำให้ชิ้นส่วนเสียหายได้ ไม่ว่าจะเป็นชุดกรองน้ำมันเชื้อเพลิง ชุดกรองดักน้ำชุดปั๊มป้อนน้ำมันเชื้อเพลิง ชุดแหวนยาง ชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง และชุดหัวฉีด ส่วนอาการที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น เครื่องยนต์เร่งสะดุด เครื่องยนต์มีควันขาว และอาจจะส่งผลทำให้เครื่องยนต์ไม่มีกำลังในที่สุดได้นะครับ สำหรับการแก้ไขนะครับ ในกรณีที่มีน้ำปนเปื้อนเข้ามากับน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เราสังเกตดูที่กรองดักน้ำใต้กรองดักน้ำนะครับ จะมีแหวนยางสีแดง ถ้าแหวนยางสีแดงตัวนี้ลอยขึ้นมาจนถึงขีดสีขาว แสดงว่ามีน้ำปนเปื้อนเข้ามากับน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เราทำการแก้ไขโดยถอดชุดกรองดักน้ำออกมาทำความสะอาด และประกอบกลับเข้าไปใหม่ สำหรับแทรกเตอร์นะครับ รุ่นที่ไม่มีชุดกรองดักน้ำให้เราเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตามรอบหรือตามชั่วโมงการใช้งาน หากพบอาการก็สามารถเปลี่ยนก่อนได้เลย สำหรับวิธีการถ่ายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในกรณีที่แทรกเตอร์เป็นถังน้ำมันแบบด้านล่าง ให้ทำการถอดปลั๊กถ่ายที่อยู่ใต้ถัง เพื่อระบายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิง สำหรับแทรกเตอร์ที่เป็นถังน้ำมันอยู่ด้านบน ให้ทำการถอดถังน้ำมันออกมาเพื่อล้างและทำความสะอาด กรณีที่สารเคมีปนเปื้อนกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กรองแทรกเตอร์เนี่ยไม่สามารถแยกสารเคมีและน้ำมันเชื้อเพลิงได้ หากสารเคมีปนเปื้อนเข้าไปในระบบน้ำมันเชื้อเพลิง อาจจะส่งผลทำให้ชิ้นส่วนเกิดความเสียหาย อาจจะเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น วิธีการป้องกันง่ายๆนะครับ ก่อนที่จะนำภาชนะไปใส่น้ำมันเชื้อเพลิง ควรจะล้างและทำความสะอาดทุกครั้งก่อนการนำไปใช้งาน สำหรับภาชนะนะครับที่เราจะนำมาใส่น้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ว่าจะเป็นถังเหล็กหรือถังพลาสติกนะครับ ไม่ควรอยู่ในสภาพผุกร่อนหรือเกิดสนิม ควรจะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ หากลูกค้าต้องการนัดช่างบริการนะครับ สามารถสแกน QR code ตรงนี้ หรือที่ LINE แอดสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสยามคูโบต้า แล้วพบกันใหม่กับรายการคู่หูดูแลรถใน EP หน้า สวัสดีครับ